ฮอร์โมนแบบระยะสั้นเพราะว่าคุณหมอบอกว่าที่ผ่านมามันเหมือนแบบคือเรย่า take มาประมาณ4 เดือนแล้วเนาะแล้วประจำเดือนก็ยังมาเยอะอยู่คุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคมันก็จะได้ไปแบบหยุดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็มาดูผลกันว่าเป็นยังไงแต่ว่า
เดือนที่แล้วตอนที่มามันก็27 กุมภาก็
แล้วเราจะทำให้มันสูงขึ้น
ถ้าช่วงนี้เรา
ค่ะวันนี้เป็นเดือนเข้าเดือนที่3นะคะที่มาเทคฮอร์โมนแล้วก็พี่เรย่าเลือกโรงพยาบาลยันฮีนะคะเพราะว่าทุกอย่างมีครบหมดและเป็นสถานที่ที่เชื่อถือได้มีคุณภาพเพราะว่าการเทคฮอร์โมนมันไม่ใช่สิ่งที่แบบจะทำกันเองได้ปรับค่าฮอร์โมนอะไรได้จริงๆคือพี่ได้ยินหลายคนเนาะที่ส่วนใหญ่จะแบบไปซื้อมาฉีดกันเองอะไรเงี้ยแต่แบบสำหรับตัวพี่เรย่าเองอะรู้สึกว่า พี่ต้องมีหมอดูแลอะต้องมีคุณหมอดูแลเพราะว่า บางทีเราเอ๊ะทำไมเรากระปรี้กระเปร่าบางวันบางอาทิตย์บางทีอ่อนเพลียอ่อนเพลียเพลียแรงอ่อนเปลี้ยเพลียแรงบางทีประจำเดือนยังมาเพราะอะไรแล้วมามากอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆคนบอกเดี๋ยวเราจะต้องมีกล้ามขึ้นนะสิวขึ้นเอ๊ะทำไมเราถึงไม่มีเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือจริงๆแล้วมันสำคัญนะคะเวลาได้มาคุยกับคุณหมอวันนี้ได้พบคุณหมออำนาจเนี่ยก็ทำให้ได้รู้ว่าโอเคถ้าเกิดว่าประจำเดือนเรายังมาอยู่เยอะเนี่ยเราก็ควรจะเปลี่ยนการ ฉีดยาเนี่ยจาก แบบ3เดือนระยะยาวเป็นแบบ2อาทิตย์นะคะเพื่อจะกระตุ้นให้สมองเราเนี่ยรับรู้ว่าโอเคมีฮอร์โมนเพศชายเข้ามาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับทำให้เขารู้หน่อยเพราะข้างในเราจะมีทั้งเพศหญิงและเพศชายเหมือน conflict กันอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในเรื่องของมีเลือดจางมีภาวะเลือดจางนิดหน่อยคือความเข้มข้นต่ำนะคะซึ่งจริงๆตัวพี่เรย่าเนี่ยมีสภาวะเลือดจางหรือว่าบางครั้งเป็น anemia เนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งตรงนี้คุณหมอก็ดูให้แล้วก็ให้วิตามินที่เป็นธาตุเหล็กบำรุงเลือดมาด้วยนะคะส่วนค่าฮอร์โมนชายยังต่ำอยู่นะคะเนื่องจากหลายๆสาเหตุด้วยกันบางคนรับตอบสนองได้ดีบางคนตอบสนองดีแต่ว่าหมดเร็วนะคะอาจจะแบบ เห็นมัน work กระปรี้กระเปร่านู่นนี่นั่นอยู่แป๊บนึงแล้วก็เอ้าทำไมเหมือนรู้สึกฉันอ่อนเพลียอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือการที่ได้มาคุยกับคุณหมอมันทำให้เราได้รู้ทุกอย่างเลยอ่ะมันละเอียดแล้วก็อะไรที่เรา concern อ่ะคุณหมอจะถามทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายมีจุดนั้นจุดนี้เปลี่ยนไปไหมแล้วก็เรื่องจิตใจอารมณ์นะคะคือ รู้สึก อบอุ่นและสบายใจมากส่วนคุณพยาบาลคือจะบอกว่าไม่ได้อวยไม่ได้ชมไม่ได้ว่ามารีวิวเพื่ออะไรอย่างนี้พอเจ็บก็เจ็บบอกไม่เจ็บก็ไม่เจ็บคุณพยาบาลมือเบามากๆฉีดปั๊บคือคุณพยาบาลจะคอยถามตลอดเจ็บไหมปวดไหมเจ็บหรือเปล่าแต่คือจะบอกว่าไม่เจ็บเลยนะคะแบบ ก็ไม่เจ็บเลยจริงๆ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ปวดด้วยนะคะ แต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่บุคคลแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ของพี่เรย่าคือคุณหมอคุณพยาบาลมือเบามาก ไม่รู้สึกเจ็บเลย แล้วคุณพยาบาลก็บอกให้หายใจเข้าออกลึกๆอะไรเงี้ย เราก็แบบเราไม่รู้สึกเลยอะบางคนบอก ต้องหนักกว่ามดกัดเนาะ ฉีดยาธรรมดาเหมือนมดกัด แต่ว่าด้วยความที่ฮอร์โมนมันมีความหนืดของยา มันก็จะต้องเจ็บกว่า แต่อันนี้คือไม่รู้สึกเจ็บเลย คือรู้สึกประทับใจมาก แล้วทุกคนดูแลดีมากๆ ทีมพยาบาลทีมแพทย์นะคะ ที่นี่เขามีจิตแพทย์ด้วยนะคะ คือก็จะนัดเป็นระยะระยะไปเพื่อดูสภาพจิตใจของเราด้วยนะคะ ก็ยังไง ที่นี่จบทุกอย่างนะคะอยากได้อะไร แต่ว่าสำคัญคือเราจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญดูแลนะ เพราะมันเป็นเรื่องของชีวิตของเราทั้งชีวิตและการเปลี่ยนแปลงที่บางอย่างมันเปลี่ยนกลับมาไม่ได้ ฉะนั้นมันสำคัญมากที่จะต้องมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่คอยดูแลทุกเรื่องของเรานะคะ เรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ จิตใจเป็นสิ่งสำคัญ แล้วเราก็จะได้ข้ามเพศอย่างแบบสมบูรณ์มีความสุขด้วยค่ะ